เอ้ยพุ่นน่ะจ้าพี่น้องเห็ดยักษ์จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องจ้าเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ค่ะเห็ดยักษ์ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงกับเขาป่าหาเห็ดตามเคยค่ะพี่น้อง เขาป่าหาเห็ดซองหาเห็ดอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้แดดแดดเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ จ้า แดดร้อนคักขนาดเลยบ่รู้ว่าสิพ้อเห็ดหยังบ่เนาะจ้ะเนาะ พระจ้ากำลังย่างเข้าป่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง อืม พระจ้าพี่น้อง ไปหาเห็ดนำกันค่ะบ่รู้สิหมานหรือบ่หมานก็ไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง พระจ้าย่างต่อค่ะ นี่จ้าพ้ออีกแล้วค่ะนี่ เทิงเฒ่าเทิงนุ่มอันนี้อันนี้ก็นุ่มอยู่ค่ะ โอ้ย ไม่ได้สิ จ้าพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย คือหลายแท้ฮะน่ะ เอาว่างไว้นี่ก่อน ว่างไว้นี่ก่อนจ้า ว่างไว้นี่ก่อน ย่างไปอีกก่อน โอ้ยสิกลับไปเอากระตาแล้วเนาะบัดที่นี่ ว่างไว้ทั่วทีบหาพ่อบ่ ต่ออีกแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้ำน้ำ โอ้ย แม่นคือดอกใหญ่แต่ดอกนี้ไหม คือเอายากแท้เนาะ ดอกใหญ่แล้วก็เอายากพร้อม นี่จ้ะโอ้ โทษมือขอยก็สิหลุดโอ้ยเบิ่งนี่ค่ะ บืนขึ้นมาเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ หมุนขึ้นมา นี่จ้าบ่เฒ่าดอกแข็งอยู่เอาจ้า เป็นตาเอาจังเอาอุ้ยนี่ได้ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้า จ้าเห็นบ่ นั่นจ้า มีห้อยกินก้อนข่อยโอ้ยนิ่มแล้วบ่เอาจ้าพี่น้อง อะ เลือกได้เลือกได้บ่เอาจ้านิ่มแล้ว จ้าผ่านจ้า โอ้ยดอกนี่อีกดอกหนึ่งจ้า นี่ โอ้ยนิ่มไปแล้ว นิ่มแล้วก็ผ่านจ้าพี่น้อง เอาแต่แข็งแข็งค่ะยายน้องชอบแข็งจ้า นิ่มๆบ่เอาจ้าพี่น้อง โอ้ย นิ่มๆไม่ชอบนะคะ เอาแต่แข็งๆค่ะ โอ้ย ออกไปทางพี่ พุ่นน่ะนกกะหลายหลาย จ้าพี่น้อง พุ่นเข้าไปพุ่นมันขึ้นหลายแท้พุ่นตุบหมูบติบเมีบอยู่พุ่นได้ได้สิเข้าไปไว น้ำคือหลายแท้ จ้าน้ำหลายหลาย แต่ว่าเห็ดก็หลายคือกัน ตูบหมูบตีบเมีบอยู่ ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มจ้าพี่น้อง โอ้ย ว้ายพี่น้องเห็นอีหยังนำข่อยบ่จ้า เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า มันอยู่ในนี่จ้าพี่น้องยายนงเห็นพ่อผุมผำผุนเบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เปิดอันเปิดยอดสนออกก่อน เบิ่งหน้าเบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ โอ้ยมาใหญ่โพดใหญ่โพดแต่หั่นน่ะ อืม โอ้โอ้โอ้ย เบิ่งแน่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ ป้าติโต อึบ เอ้ยพุ่นน่ะจ้าพี่น้องเห็ดยักษ์จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องจ้าเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ค่ะเห็ดยักษ์ โอ้ย เฮ็ดจังไดฮะน่ะข้อยสิได้เอาไปเอากระตามาใส่จ้า เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์จ้าพี่น้อง เอากองไว้นี่ก่อนจ้า อุ้ย โพดโพดให้จ้าฮะน่ะ เอามีด โอ้ย เอามาแล้วเดี๋ยวจังปาดจ้าพี่น้องมีดก็ได้ย่างไปเอาทางพี่ก่อนจ้า จ้าพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้า เห็นพ่อคุมมุมนี่ล่ะในป่าหญ้านี่ นี่คือเห็ดเผิงจ้า อึบ เอากระต่ายปลาแลนไปพุ่น จ้าเห็ดเผิงเด้อจ้าพี่น้อง อืม แต่ละคู่เจ้าออกอยู่ใส่ หาคู่เจ้ากันเด้อจ้า อันมันเป็นตาเห็นยากเด้อพี่น้องมึงเนี่ย ป่าหญ้าเนาะจ้า หาคู่เจ้ากัน คู่เจ้าสิเห็นบ่นี่ เฮ้ย เห็นยากจ้าพี่น้อง พุ่นเด็กคู่เจ้าพุ่นเฒ่าแล้วจ้าพุ่นพุ่นเฮ็ดเตะเปบอยู่พุ่น อืมอันนี้จะเป็นเฮ็ดหยังอัน จ้าพี่น้อง โอ้ยผู้ครูโอ้ยหลายอยู่พุ่นพุ่นจ้าพุ่น พุ่นเฒ่าแล้วพุ่น เปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง อืม พุ่นเด้พุ่นเด้จ้าพี่น้องพุ่นเด้ นี่เด้โอ้ยอันนี้ก็เปื่อยแล้วค่ะนี่ อันนั้นก็เปื่อยแล้วอันนั้นก็เปื่อยแล้ว นี่เด้จ้า เอาว่างไว้ก่อน นี่เด้อจ้าเออ อืมนี่เด้ บ่ได้เอามีดมาพุ่นอยู่นอกพุ่นมีดอยู่กับกระตาพุ่นจ้าพี่น้อง ย่างก็มาเบิ่งนี่ซื่อๆก็เจอคือเก่าเนาะจ้า อุ้ยนี่เด้อจ้าดอกหนึ่งแม่จ้าพี่น้อง นี่จ้า อุ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้อจ้ามื้อนี้ ดอกเฒ่าก็ไปแล้วสุดหนึ่ง ดอกงามขึ้นมาใหม่จ้าพี่น้องนี่มีแต่นุ่มๆจ้า ได้แต่นุ่มๆได้มื้อนี่ จ้าพี่น้อง อืม จ้าเอาว่างไว้นี่ก่อน กองไว้นี่ก่อนจ้าพี่น้อง ไปจ้าย่างไปทางนี้ก่อนพี่น้องไปจ้า ย่างกลับมาเบิ่งหมองนี้ก่อน โอ้ยพอดอกบักใหญ่หนึ่งจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง นี่จ้า ป้าดที่โซ่ <laughs> เออ เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะงามบ่ งามโพดงามโพดจ้าพี่น้องเบิ่งนี่แข็งเป๊กเลยจ้า ปาดเตรียมถิ่มไว้นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะ <laughs> เอ้ย ปะจ้าย่างต่ออีกค่ะพี่น้อง มักออกข้างทางจังซี่ล่ะจ้านี่ นี่จ้า พออีกแล้วพี่น้อง เอ้ยดอกนั่นคือเถาพุ่นเถาเตบเสบเปื่อยไปแล้ว เหลือดอกนี่เนาะจ้า โอ้ย ดอกนี่ก็นุ่มๆขาอ้วนๆเลยจ้าพี่น้อง จ้าพุ่นน่ะงามบ่ค่ะพี่น้องมึงได้จ้า จ้าไปไปย่างต่อค่ะ ย่างต่อย่างต่อน้ำขางทาง อ้าดอกนั่นเท่าพุ่นเป็ดเปพุ่นจ้าพี่น้อง พุ่น อยู่กออัญญาพุ่นจ้าพี่น้อง อืม จะอยู่นอกๆเนาะจ้าพี่น้องเฮ็ดเพิง ไปในพุ่นอาจสิบ่มีจ้าบ่เข้าไปดอกถอยก่อน อันนี้ก็เห็ด เห็ดคือเห็ดเฟืองเห็ดฟางนี่จ้าพี่น้อง จ้า ตรงนี้สามดอกเรียงกัน เหมือนเห็ดฟางเลยจ้า อืม ดอกงามๆอวบๆเลยจ้า อืม นี่ เบิ่งจ้าพี่น้อง อันนี้ก็หลายหลาย เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งนี่ จักแม่นเห็ดหยัง แต่ว่าสะออนความงามซื่อๆค่ะพี่น้อง บ่ได้เก็บนะ บ่รู้จักเนาะจ้ะเนาะ ไม่รู้จักชื่อเห็ดค่ะ อันนี้นะจ๊ะ เอามาชมเฉยๆจ้า ป้าจ้าย่างต่อค่ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้วจ้าสองดอกจ้าพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งมนๆนี่จ้า นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้า แข็งแข็งอยู่เลย อึ๊บ จ้าพี่น้อง ดอกนี้ก็ ดอกนี้อยากแข็งแข็งอยู่จ้าพี่น้อง อืม นี่จ้าพี่น้อง เขาสิเอาดีบ่เนี่ย โอ้ย บ่เอาดอกจ้า ไป หาเอาอันใหม่เลือกได้จ้าพี่น้องมันบ่อึด เบิ่งดอกนั่นเนี่ยค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยจ้า อันนั้นไปเอาบ่ได้ค่ะ คาฮั้ว ข้ามไปบ่ได้ เบิ่งเนี่ยจ้าพี่น้อง นี่ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้า บ่ได้ก็เอาถิ่มไปหั่นละ ข้ามไปบ่ได้ค่ะ มันคาหนาม ไปจ้า ไปย่างต่ออีกค่ะพี่น้อง อ้อเห็ดถ่านจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ จ้าพี่น้อง สองดอกคู่กัน นี่จ้า นี่จ้า มันก็อยากออกเฒ่าแล้วเนาะ เพราะว่า มันฝนมันตกจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สวยอันตรายจ้า จ้าพี่น้อง อันนี้ก็สวยอันตรายจ้า งามซื่อเนาะจ้ะเนาะ อัน อันงามๆน่ะมัน บ่น่า เนาะจ้ะเนาะ มันคืออันตรายเด้อจ้าพี่น้อง จ้า เบิ่งพี่น้อง อากาศดี เบิ่งคนมาอันนี่เนาะจ้ะเนาะ คนมาตึกอันปลาตึกแหฟิชชิ่งกันเนาะจ้าพุ่น นะจ้า นี่ค่ะ นี่ก็คืออันชายป่าเนาะจ้ะเนาะ ชายป่าที่มาเก็บเห็ดที่เป็นป่าเห็ดนะคะพี่น้อง แล้วก็สิเป็นริมน้ำเนาะจ้า นี่ก็เป็นป่าเห็ดทั้งนั้นล่ะค่ะนี่ แต่ว่าเห็ดชนิดนี้น่ะ มันเยอะหลายอีหลีค่ะ พี่น้อง มันมากมายอีหลี เห็ดชนิดนี้นะอยู่ป่านี่นะ เห็ดเผิ่งก็ยังบ่ทันพ้อเนาะจ้ะเนาะ พ้อแต่เห็ดเผิ่งเหลือง อืม ไปจ้าย่างต่อค่ะพี่น้องย่างหา ชมไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง จ้าอากาศดีดีเนาะ อ๋อเด็กน้อยเขา เรือไพรเวทเนาะจ้ามันเล่นน้ำ เป็นครอบครัวจ้าพี่น้อง ก็น่าสนุกดีเนาะจ้าเนาะ พูดนะจ้าปะจ้าย่างต่อจ้า เอา นี่เด็กค่ะ นึ่งอีกไหมจ้านี่นี่ ฝนตกแล้วมันมันเปียกแล้วมัน มันบานไว้จ้ะพี่น้อง ไปไปหั่น เอ้ย ยุงก็ได้เนาะ จ้าย่างต่อค่ะ